เราต้องนำมาฉีกเป็นเส้นก่อนนะคะ แล้วก็ผสมกับมายองเนสนะคะไส้กรอกก็คือนำมาหั่น
ไปดูได้นะคะ
ได้ตามชอบที่เราชอบนะคะ แล้วก็มีขนมปังวันนี้เราใช้โฮลวีตนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็มีผักเป็นผักไฮโดรกับมะเขือเทศ แล้วก็มีซอสมะเขือเทศที่เราจะใช้แต่งหน้านะคะให้ทุกคนหยิบขนมปังออกมานะคะ เราจะใช้3แผ่นนะคะ
เดี๋ยวพี่รบกวนเสียบไมค์นิดนึง
เราจะเห็นถ้วยมายองเนสอยู่อีกถ้วยหนึ่งที่ใส่แครอทไว้ให้เราคลุกก่อนนะคะ คลุกส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำหน้าปูอัดก่อนเนาะ เมื่อผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราจะเอาขนมปัง มา
เดี๋ยวพาฟังเชฟก่อนนะคะ ฟังเชฟก่อนนะคะ ขอช้อนใช่ไหมคะ
ขนมปังนะคะ แล้วก็เอามายองเนสที่ผสมกับแครอทนะมาทาบนขนมปังนะคะ ทาให้ทั่วเลยนะ แล้วเราก็จะใส่ผัก เราจะใส่ผักลงไปนะคะผักไฮโดรนะคะ
เชฟทำเป็นตัวอย่างแล้วเราก็ทำตามแล้วให้น้อง
เมื่อ ทามายองเนสเสร็จใส่ผักนะคะตามด้วยปูอัด มายองเนสนะคะ คนนิดนึง เกลี่ยให้ทั่วๆนะคะ เร็วไปไหม
เออตาดูแล้วลูก
เมื่อใส่ปูอัดเสร็จแล้ววางขนมปังลงไปอีกหนึ่งแผ่นนะคะ เมื่อวางขนมปังไปแล้วแล้วให้เราทาซอสมะเขือเทศนะคะ บนขนมปังแผ่นบน เพราะเราจะทำหน้าไส้กรอกนะคะ